สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวค่ะ รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวจะนำเนื้อหาสาระความรู้ความเป็นมาเป็นไปเกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวนะคะ ในวิชาโหราศาสตร์ดาราศาสตร์ และมีศาสตร์อื่นๆที่เกี่ยวเนื่องกันละไม้คล้ายคลึงกันนะคะ มาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา 6:30 น.ถึง 7:30 น.ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิค่ะ วันนี้ท่านอาจารย์ดร.ภิญโญพงษ์เจริญท่านติดภารกิจนะคะ ได้มอบหมายให้แอนนาสุภัสสรสีงาม มาทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการแทนค่ะ วันนี้สุริยคติการตรงกับวันที่ 26 พฤษภาคม 2567 จันทรคติการตรงกับวันอาทิตย์แรม 4 ค่ำเดือน 6 นะคะ ปีมะโรงนะคะ ฉัตรศกจุลศักราช 1386 ค่ะ วันนี้ก็มีอาจารย์ร่วมสนทนาด้วยหนึ่งท่านนะคะ คุณหน้าคุณตามาเดือนละ1ครั้งนะคะ อาจารย์สมศรีชูจงกลค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ได้
ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันนะคะ เดี๋ยวมาทราบตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้ากันสักนิดนึงนะคะ ตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้าวันนี้นะคะ พระอาทิตย์สถิตร่วมกับกลุ่มกันนะคะ กับพระพุธนะคะ พฤหัสบดีพระศุกร์แล้วก็มฤตยูนะคะ ที่ราศีพฤษภนะคะ กลุ่มดาวโคนะคะ โดยพระอาทิตย์จะอยู่ที่ 11 องศา 39 ลิบดา มาตรฐานได้อุจจาภิมุขค่ะ พระพุธค่ะอยู่ที่ 2 องศา 47 ลิบดาค่ะ พฤหัสบดีค่ะอยู่ที่ 6 องศา 30 ลิบดานะคะ มาตรฐานได้ตำแหน่งจุลจักรค่ะ พระศุกร์ค่ะอยู่ที่ 6 องศา 38 ลิบดา มาตรฐานได้ตำแหน่งเกษตรค่ะ แล้วก็มฤตยูนะคะอยู่ที่ 6 องศา 58 ลิบดาค่ะ มฤตยูเป็นอากาศธาตุค่ะ อยู่ราศีธาตุดินนะคะ คุณภาพเทียบเท่ากับปรเกษตรค่ะ ถัดมานะคะห่างกันมา 8 ราศีนะคะไปถึงราศีธนูนะคะ ก็ยังมีพระจันทร์โคจรอยู่ที่ 21 องศา 35 ลิบดาค่ะ มาตรฐานได้นิดของอุจจาภิมุขค่ะ ถัดมาค่ะที่ราศีกุมนะคะ กลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำยังมีพระเคราะห์ร่วมและกุมกันก็คือพระเสาร์แล้วก็พระเกศนะคะ พระเสาร์อยู่ที่ 19 องศา 7 ลิบดา มาตรฐานในตำแหน่งเกษตรค่ะ ส่วนพระเกศนะคะอยู่ที่ 11 องศา 46 ลิบดานะคะ พระเกศเป็นวิญญาณธาตุค่ะ อยู่ราศีธาตุลมนะคะ คุณภาพเทียบเท่ากับมหาอุดค่ะ ราศีสุดท้ายราศีที่มีดาวคือราศีมีนนะคะกลุ่มดาวปาคู่ค่ะยังมีพระเคราะห์ร่วมและกลุ่มกันก็คือพระอังคารกับราหูนะคะพระอังคารอยู่ที่24องศา43ลิบดาค่ะมาตรฐานได้จุลจักรนะคะแล้วก็ราหูอยู่ที่18องศา11ลิบดานะคะนี่ก็เป็นตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้าวันนี้นะคะสมผุดโดยคัมภีร์สุริยญาตณเวลา 24 นาฬิกาของวันนี้ค่ะนะคะก็ให้ทราบตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้าจะได้รู้ที่มาที่ไปรู้ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะมาถึงอาจารย์สมศรีค่ะนะคะอาจารย์สมศรีนี่มีความถนัดแล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของไพ่ Tarot ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้อยากทราบเรื่องของรายละเอียดไพ่ Tarot ค่ะอาจารย์คะเรามาทราบรายละเอียดของไพ่ Tarot ก่อนไพ่ Tarot มีทั้งหมดกี่ใบคะอาจารย์
มีทั้งหมด 78 ใบค่ะอาจารย์
ไพ่ Tarot อันนี้ชุดนี้ชื่อว่า
Rider Waite ค่ะ
ไรเดอร์เวทนะเป็นพื้นฐานเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เรียกถ้าเรียกเป็นภาษาชาวบ้านก็เป็นแบบยิปซีโบราณ
ยิปซีโบราณนะคะอันนี้ของเก่าๆดั้งเดิมนะคะ
โบราณ <laughs> ได้ ของเก่าๆใช่ดั้งเดิม
คือใครจะเรียนยิปซีหรือเรียนไพ่ Tarot เนี่ยแน่นอนต้องผ่านนะ
ต้องผ่าน ชุดนี้ก่อน <laughs> ค่ะ
ไรเดอร์เวทนะคะเขาเรียกว่าเป็นแม่บทนะคะนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไรเดอร์เวท ชุดนี้มีทั้งหมด78ใบ
ค่ะ
เป็นไพ่หลักกี่ใบคะอาจารย์
ไพ่หลักจะมี 22 ใบค่ะอาจารย์นะคะไพ่หลักเป็นไพ่ใหญ่
แล้วที่เหลือ
แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นไพ่แบบไพ่ไม้
ไพ่รอง
ไพ่ไม้ดาบถ้วยอะไรเงี้ยอาจจะพูดถึงการงานการเงินอะไรเงี้ยนะคะได้
minor คราวนี้พอเป็น งั้นพอเป็นสังเกตนะไพ่หลักเนี่ยพอจะมีตัวอย่างสักนิดนึงไหมคะว่าหมายถึงอะไร22ใบคงจะ
ค่ะ อ่า
ทั้งหมดไม่ได้ขอสัก 2-3 ใบค่ะอาจารย์
ได้ได้ ก็ 2-3ใบอย่างเงี้ยนะอาจารย์คะ The World นะคะ
The World นะคะนี่ค่ะ
ค่ะ The World The World
The World นะคะ
นะมันก็แปลว่าสำเร็จสมหวัง
นะคะ
ค่ะ การเดินทางต่างประเทศการติดต่ออะไรเงี้ยถามเรื่องอะไรก็จะเป็นบวกหมดเลย
อ๋อ The World
เป็นเรื่องดีๆเป็นโอกาสดีๆเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์นะคะถ้าได้
นะคะ The World นะ
The World นะคะถามเรื่องการเงินดีไหมการเงินก็จะดีขึ้นมีการติดต่อสื่อสาร
นะคะ อ๋ออยู่ที่คำถามด้วย
อยู่ที่คำถามด้วยค่ะอาจารย์นะคะแต่
อยู่ที่คำถามด้วยนะใบต่อไปค่ะ
ถ้าเกิดถามว่าอยู่ที่บ้านเป็นยังไงก็ชิลๆสบายๆนะอาจารย์ถ้าอยู่บ้านคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
โอเค อยู่บ้านคนเดียวอ๋อนะตามในรูปก็บอกอยู่บ้านคนเดียวมีไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะอันนี้ The Sun นะคะไพ่
นะคะ นะคะ
The Sun เนี่ยเป็นไพ่พลังบวกนะที่ใครๆก็อยากได้ เป็นแบบว่าถ้าเกิดที่ผ่านมาเนี่ยมีวิกฤตที่มันแบบแย่ๆพอขึ้น
ค่ะ
The Sun เนี่ยโหแปลว่าฟ้าเปิดโอกาสเปิดนะคะมีสิ่งดีๆเข้ามามีผู้ใหญ่สนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้
เหมือนประมาณว่าทุกอย่างแก้ได้หมดนะเป็นไพ่ดี
ใช่เป็นโอกาสดีเป็นจังหวะดีมันแปลว่าตัวเจ้าชะตาก็จะมีพลังด้วยนะคะได้มีพลัง
ยังหมู
ได้
นี่ถ้าคนถามถึงบุตรนี่น่าจะได้นะเห็นเด็กขี่ม้าใช่ไหม <laughs>
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะมีเบบีอยู่มีเด็กน้อยก็แบบมีโอกาสที่จะมีลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้
นะ อันนี้ นะคะก็เป็นไพ่2ใบที่ดีขอไพ่แบบถ้ามีไพ่เสียหรือไพ่ที่เราจะต้องคิด
ค่ะ ถ้าไพ่ คิดมากถ้าเป็นคิดมากจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะไพ่ Hangman นะคะ
นะคะ
ค่ะ Hangman
นะคะ Hangman นะคะ
Hanged Man
Hangman เป็นไพ่ major ด้วยเป็นไพ่หลักนะคะ 1ใน 22ใบ
เป็นไพ่หลัก ถ้าขึ้นมานี่มันแปลว่าถ้าเกิดเราส่วนมากจะอ่านเรื่องสุขภาพ
อ๋อ
สุขภาพไม่ดีเป็นสุขภาพแบบเจ็บป่วยเรื้อรังยาวนานรักษานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อ๋อนะคะ
ค่ะถ้าพูดถึงภาระก็จะมีภาระเยอะ
โอ้นะคะ
เครียดปวดหัวได้
นะคะ
นะคะ
แสดงว่าส่วนมากจะทายลบไม่ค่อยมีบวก
ทายลบถ้าบวกนี่ก็คือถึกอดทน
อดทน <chuckles> มากถึงมากที่สุดแต่ก็นะ
อดทนมากอดทนมากๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
นะ
อย่างนี้ก็เป็น Devil นะคะอาจารย์
อ๋อเป็น Devil นะคะ
Devil ถ้าทายดีก็เป็นคนที่แบบเป็นคนมีเสน่ห์เก่งมีอำนาจ
อ๋อนะคะ
แต่ทายเสียก็จะเป็นคนที่แบบเอาแต่ใจตัวเองอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นไพ่ major หรือไพ่หลักนะคะสามารถอ่านใบเดียวได้ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวตนการเงินการงานสุขภาพความรักอย่างนี้ได้หมดนะ
ใช่ อา ค่ะ อา ได้ตอนนี้ถ้าเกิดเราอยากได้ใบขยายใช่ไหมคะไพ่ขยายถ้าพูดถึงเรื่องเงินนะคะพูดถึงเรื่องเงินก็ยังเป็นไพ่เหรียญ
ไพ่ขยายค่ะ นะคะไพ่เหรียญ
อา ไพ่เหรียญค่ะไพ่เหรียญเราก็จะพูดถึงเรื่องของเงินความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยแปลว่า
เรื่องเงิน อืม
ช่วงนี้เจ้าชะตาดีนะเรื่องของการเงินดีอยู่ดีมีสุข ชีวิตราบรื่นดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ
อืม นะคะไพ่เหรียญบ่งบอกในเรื่องของการเงินรายได้นะคะแล้วถ้าเป็นเรื่องไพ่ไม้ล่ะคะอาจารย์
อาถ้า ค่ะการเงินรายได้ ไพ่ไม้ก็จะเป็นเรื่องของการงานนะคะ
การงาน
การงานความมั่นคงความสำเร็จนะคะ
นะคะ การงานนะคะเป็นอย่างไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
การงาน ใช่การงานเป็นยังไงถ้าเป็นสี่ไม้เท้าก็อุ๊ยการงานมั่นคงดีนะคะ
อา อืม
เริ่มต้นทำอะไรอย่างเงี้ยถือว่ามั่นคงดีเริ่มจากเล็กๆไปก่อนอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ นะ ไพ่ไม้บ่งบอกในเรื่องของการงานตำแหน่งหน้าที่การงานนะการเรียน
การ การงานการศึกษา
การงานการเรียนนะคะแล้วก็ยังมีไพ่อะไรอีกคะอาจารย์
การเรียน ใช่ค่ะ จะเป็นถ้าเป็นไพ่ดาบก็จะเป็นไพ่อุปสรรคปัญหานะคะ
อ๋อ
อย่างเงี้ย 9ดาบ
อุปสรรค เก้าดาบนะคะอาจารย์ให้มาเก้าดาบ
อา 9 ดาบพอไพ่ดาบขึ้นมาเราก็จะเป็นเรื่องของเขาเรียกอะไรนะมีความเครียดมีความวิตกกังวลมีอุปสรรคปัญหา
ไพ่ดาบถือว่าเป็นไพ่ที่ทายลบ
ใช่ค่ะ ทายบวกยากมากยากมากเลยทายบวก
อืม อ๋อนะคะ ก็คือไพ่ดาบก็คืออุปสรรคปัญหา
ใช่ๆๆใช่อย่างเนี้ยในภาพ
แล้วก็การติดขัดต่างๆว่างั้นเถอะนะคะยังมีไพ่อะไรไหมคะ
อย่างในภาพเนี่ยเห็นไหมเครียดนอนไม่หลับนะคะนอนไม่หลับนอนดึกปัญหาบางทียังไม่ได้เกิดขึ้นแต่เรา
ค่ะ
วิตกคิดมากไปแล้วนะคะตอนนี้มาถึงไพ่ถ้วยเรื่องของความรักนะคะ
อืม อา
ไพ่1ถ้วยนะคะ
หนึ่งถ้วยนะคะ
1 ถ้วยเราก็จะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเป็นเรื่องของความรัก พอไพ่ถ้วยเราก็จะพูดถึงเรื่องอาหารการกินด้วย
อาค่ะ
นะคะความสุขสบายนะคะอะไรอย่างเงี้ยได้
นะคะ ไพ่ถ้วยเป็นเรื่องของอารมณ์
ใช
ความรู้สึกความรักโอเค
่ อาความรักใช่ๆค่ะ
นะคะ ก็ได้นะคะ อันนี้ก็พอสังเขปแล้วดู
ใช่ๆค่ะ
ประมาณว่าเป็นหมวดนะคะเป็นหมวดว่า ไพ่เหรียญไพ่ไม้ไพ่ดาบแล้วก็ไพ่ถ้วยบ่งบอกในเรื่องของแต่ละเรื่องไปนะคะแล้วก็ยังมีไพ่
ค่ะ
หลักนะคะไพ่เมเจอร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไพ่หลักคราวนี้จะมีไพ่หลักอย่างเดียวก็ไม่ได้นะมันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าต้องมีไพ่ขยาย
ขยายใช่
คราวนี้วันนี้มาเนี่ยอาจารย์สมศรีมาก็เชิญมาสำหรับคนที่เกิดทั้ง7วัน
ได้ค่ะอาจารย์
นะคะ ในเดือนมิถุนายนนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงปลายเดือน1เดือนนี้สำหรับคนที่เกิดทั้ง7วันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะอาจารย์สมศรีล้างไพ่แล้ว
ค่ะ ค่ะ โดยกว้างๆนะคะโดยกว้างๆนะคะได้
ด้วยกว้างๆนะคะ มาเริ่มกันที่วันอาทิตย์ให้อาจารย์สมศรีเป็นตัวแทนของการเปิดไพ่นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
วันนี้เปิด
ขอให้ได้ไพ่ดีๆนะคะอาจารย์
อ๋อ นะคะ
ค่ะ
ได้
1ค่ะ 2 3 4ค่ะ
มาแอนนาช่วยค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวเราดูว่าได้ไพ่
ไพ่ใบแรกค่ะสำหรับวันอาทิตย์นะคะ8เหรียญค่ะ ตามด้วย8ไม้ค่ะนะคะ และตามด้วย6ดาบค่ะ และตามด้วย7เหรียญโอ้ว้าวว้าวว้าวอยากเกิดวันอาทิตย์ไหม นะคะ
<laughs> ขึ้นต้นดีนะคะอาจารย์
นี่ ขึ้นต้นดีขึ้นต้นจากเหรียญ
ค่ะ ใช่มันแปลว่าเจ้าชะตาสำหรับท่านผู้ชมที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ
นะคะ ค่ะ
ในเรื่องของการเงินการงานดีมากเลยนะคะอาจารย์
นะคะ
มี8เหรียญมี7เหรียญเนี่ยแสดงว่าอาชีพการงานที่เขาทำอยู่เนี่ย มาถูกทางแล้วนะคะ มันแปลว่าความสามารถพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะมัน
ค่ะ งานมาถูกทางแล้ว
งานมาถูกทางแล้วมันแปลว่าความสามารถเฉพาะทางอะไรประมาณนี้ช่วงนี้
อันนี้ดูจาก8 เหรียญใช่ไหมคะ
ยิ่งทำยิ่งได้ จาก8เหรียญค่ะอาจารย์
งานเฉพาะทางงานที่มีความถนัดนะคะ
ใช่ ค่ะ
ส่วนบุคคลนะคะ
ใช่
งานที่ใช้ฝีไม้ลายมือก็ได้นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
ใช่ เพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์นี่เรื่องงานดีสำหรับเดือนนี้
งานดีงานดีเงินดี
โอ้ยกลางปีด้วยอาจจะมีเรื่องขั้นปรับตำแหน่งด้วยสำหรับงาน
อา ใช่ค่ะใช่ค่ะมันแปลว่ามีความ
หรือว่าได้โบนัสดี
สำเร็จสมหวังโบนัสไงอาจารย์
นะได้โบนัสพี่อาจารย์สมศรีบอกว่าได้โบนัสนะ
อา <laughs> มีการโปรโมตมีการโปรโมตนะคะโปรโมตที่อาจารย์บอกเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้
การงานดี นะคะเพราะว่าอะไรที่บอกเรื่องค่าปรับเนี่ย8เหรียญติดกับ8ไม้ค่ะนะไม้อย่างเมื่อสักครู่บอกไว้ไม้หมายถึงงานหมายถึงการศึก่ษานะเป็นยังไงบ้างคะ8 เหรียญ
ใช่ใช่ค่ะ ใช ค่ะ เจริญงอกงามเจริญงอกงามมันแปลว่าสิ่งที่เขาทำอะมันเพิ่มขึ้นมีธุรกิจติดต่อเยอะขึ้นถ้าทำธุรกิจแปลว่าธุรกิจขยับขยายถ้าเป็นพวกพ่อค้าแม่ค้ามันแปลว่าอุ๊ยช่วงนี้ลูกค้าเยอะนะคะ
เจริญงอกงาม ช่วงแบบว่ากำลังเขาเรียกว่าขยายสาขา
ลูกค้าเยอะ ใช่ใช่
นะคะขยายสาขาการงานมั่นคงขึ้นเติบโตขึ้นแล้วติดกับ6ดาบค่ะอาจารย์
ค่ะ 6ดาบเขาบอกว่าอุปสรรคปัญหามันมีบ้างแต่ว่าก็คือไม่ต้องไปซีเรียสเพราะยังไงก็เป็นช่วงได้แต่ถ้าเกิด6ดาบนี้อาจารย์ทายดีนะคะ
ใช่6 ดาบไทยดีเป็นการเดินทางไกลบางคนอาจจะขยายงานไปต่างประเทศไปทางไกลนะหรืออาจจะแบบว่าได้ลงทุนร่วมหุ้นกับคนทางไกลก็ได้
เดินทางท่องเที่ยว ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ได้
แต่ต้องบอกว่าอันนี้เป็นการเดินทางไปดูงานก็ได้นะคะอาจารย์
ได้นะคะเพราะว่าเขาติดกับ7เหรียญ
ใช่
ค่ะ
ติดกับ7เหรียญติดกับ8ไม้นะ
ค่ะ
คือเรื่องของงานเป็นการเดินทางเกี่ยวกับงานนะเป็นการเดินทางไกลด้วยสินะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดินแล้วบอกว่าประสบความสำเร็จนะคะสำหรับคนวัน่อาทิตย์นะคะสำหรับอันนี้เรื่องงานไทยบวกหมดสำหรับไพ่ 4ใบเนี่ยนะคะ
ใช ค่ะ
ไพ่ดาบบอกว่าเป็นไพ่อุปสรรคปัญหาแต่ว่า6ดาบนี่เป็นไพ่ที่ทายบวกค่ะ
ใช่ใช่ก็คือเหมือน
นะคะ เรื่องงานน่าจะผ่านไหม
รอจังหวะรอเวลาใช่เรื่องงานโอเคงานเงินโอเคเลย
เรื่องงานเรื่องเงินโอเคนะสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์สมศรีบอกว่าเรื่องเงินนะคะเงินได้จากความรู้ความสามารถเงินเนี่ยสามารถที่จะเก็บเอาไปได้อาจจะแบ่งออกมาจากเงินเก็บนิดหน่อยสำหรับท่องเที่ยวก็ได้นะคะใครที่จะไปเที่ยวกลางปีนี้นะคะก็บางคนอาจจะแบบว่าไปช้อปปิ้งต่างประเทศไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับเขาเรียกว่าทำงานมาครึ่งปีละ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะได้ ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ อาใชๆๆค่ะ
ขอฉันใช้เงินสักนิดนึง่นะอัน 1ใน7ส่วนก็ถือว่าได้นะ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> อันนี้เป็นงาน
ค่ะ
การเงินการงานไปแล้วสุขภาพค่ะอาจารย์
สุขภาพก็มองดูก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรให้กังวลมากนะคะก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะใครถ้าเกิด
สุขภาพแข็งแรง
ถ้าเกิดใครแบบสุขภาพไม่ดีมันก็แปลว่าเดี๋ยวจะเจอหมอดีจะแข็งแรงขึ้น
นะคะ
นะจะแข็งแรงขึ้น
สำหรับคนวันอาทิตย์นะคะช่วงนี้ก็หลั่นล้าได้เลย
ค่ะ ใช
การเงิน่การงานสุขภาพความรักอะไพ่ความรักถึงไพ่ถ้วยไม่มีแต่ความรักโอเคไหมอะ
ก็น่าจะโอเคนะเพราะเรื่องงานเรื่องเงินไม่มีปัญหาแต่ก็คอยดูว่าเออมีเวลาไหมมีเวลาทำแต่งานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนิดหนึ่ง
ก็น่าจะโอเคนะ <laughs> น่า เขาเรียกว่าถ้าเงินกับงานมาก่อนความรักซะเปล่าสำหรับคนวันอาทิตย์ใช่ไหมแบบอาจจะเห็นแบบสิ่งสำคัญตรงหน้าอะไรเงี้ยนะคะถ้าคนยังไม่มีแฟนเนี่ยพอจะมีแฟนในเดือนนี้ได้ไหมอาจารย์
ค่ะ อืม
ยากอีกแล้ว <laughs> ดูนะ
เหมือนขยับขยายในเรื่องการงานน่ะอาจารย์นะคะเรื่องการงาน
ใช่น่าจะโฟกัสไปที่เรื่องงานกับเรื่องเงินใช่ไหม
ใช่ แต่ก็ต้องมีเวลาให้ คู่รักนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะใช่
อ๋อนะไม่เป็นไร แต่ว่า
ต้องบริหารเวลา
อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่มีเดือนนี้ก็อย่าไปเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ได้โฟกัสที่เรื่องของความรักใช่ไหมสำหรับคนที่มีแล้วล่ะคะอาจารย์พากันจูง
<chuckles> ใช่ใช่ค่ะ มีแล้วก็มีการเดินทางท่องเที่ยว <chuckles>
นะจูงมือกันไปนะสำหรับไปเที่ยวไปฮันนีมูนนะคะแล้วก็เขาเรียกอะไรนะไปต่อเติมเขาเรียกหาความหวานให้กับชีวิตบ้างนะถือว่าได้นะ
ค่ะ ค่ะได้ ใช่ใช่ใช่ค่ะอืม
อันนี้ก็คือไปอาจจะนานกว่า1สัปดาห์ก็ได้ถือว่าเดือนนี้นะสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะมีเกณฑ์เดินทางนะแล้วก็แต่ยังไงดาบนะในความหมายของแอนนาดาบคืออุปสรรคปัญหาก่อนเดินทางคุณเช็คสักนิดนึงก็แล้วกันนะคะเพื่อความมั่นใจนะคะ
ค่ะ เคลียร์ <chuckles> เคลียร์งาน <chuckles>
ช่วงนี้แบบฝนตกบ่อยก็อาจจะแบบว่า
อ๋อใช่ๆ
อาจจะแบบว่าดูเส้นทางดู
ค่ะ
อุปกรณ์ดู
น้ำท่วมไหมอาจารย์ต้องดูช่วงนี้น้ำท่วมด้วยอะอืม
นะ เขาเรียกว่าเส้นทางไปยังไงถ้าบางคนอาจจะแบบว่าเดินทางโดยเครื่องบินก็ดูแลเขาเรียกว่าดูเวลาดูอะไรบางทีมันอาจจะมีดีเลย์ได้บ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
บางคนอาจจะเดินทางทางรถทางน้ำยิ่งถ้าทางน้ำเนี่ยทางเรือนี่ต้องแบบดูแลดีๆเลยนะคือเช็คนิดนึงนะคะ
เช็กนิดหนึ่งค่ะได้
คลื่นดินฟ้าอากาศนะคะ
ใช่ๆๆพายุนะคะอาจารย์ใช่
ทางบก แล้วก็ รถราก็ดูแลด้วยนะคะฝนตกถนนลื่นนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะเดี๋ยว
ค่ะ ระมัดระวัง <chuckles>
ค่ะระมัดระวังนะคะส่วนคนวันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างนะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
อืม